สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอาอาปะลุงทั้งในประเทศแล้วก็ ต่างประเทศเด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวแพงกับบ่าวแสงก็ สิมา ทำความสะอาดเดินบ้านหรือว่าถางป่า หญ้ามันเกิดขึ้นหลายพี่น้อง หญ้าเกิดขึ้นหลาย ต้นไม้เกิดขึ้น บ่าวแสงกำลังถางอยู่ ทำความสะอาดเนาะ หลังจากสิ ถางแล้วแล้วก็สิกองกองกองแล้วก็สิไว้จูด ไว้เผา
ยังน้องเอ้ย
ฮอดเวลาใกล้สิลงนาแล้ว
ทำหนึ่งปีหนึ่งหลายกว่าเก่า
ถางป่าเดินบ้าน แสงกำลังพัน หญ้าเกิดขึ้นหลายหลาย
ยังหยายังเดียว จักมาแต่ใจ
ต้นเป็นต้น
สบายดีพี่น้อง งานบ้านมานี่ บ่ได้ไปใส่ ทางหยาพี่น้อง
ทำความสะอาดเดินบ้าน ทางไปพี่น้อง
โอ้หัวจีหลอกอ่ะหลายคือหัวใหญ่ หัวจีหลอก
ถ้าบ่ทางก็มันสิมียุงมาอยู่หลาย มันสิเข้าเฮือน
หก
แห่งก็สิถาง ต้นหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
เล็บมือ
เขาห้องหญ้าเล็มมื่นหลายขนาด
ยาเพแบบบ่มีหยังกินแต่ขัดเพแน่
ถางไว้แล้วก็สิกองแล้วก็ไว้จูด
อันตรายพี่น้องอย่าเนี่ย ปีนี้หน่อยเดียวปีหน้าเลยเต็มเลย
มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเดินบ้าน โอ้ยเนาะ เป็นห้องผักขมน้ำ
แก
แกงแซ่บเด้อพี่น้องผักขมน้ำ แต่ว่ายากน้อยหนึ่งเนาะน้ำลายเวลาปิดเอาใบ ผักขมน้ำมาไปแกง
ลวกกินแต่แซ่บแล้ว ลวกกินกับเจียว
นี่ อุปกรณ์กับบ่มีอิหยังมากมาย มีจอบและก็ผ้า จกนะพี่น้อง ว่าแปลนแล้ว เริ่มแปลนแล้วเนาะ ตะกี้มันหก กะมื้อนี้ก็สิทำความสะอาดเดินบ้าน มาแสงทาง ป้าไว้หลายบ่ได้เนาะ มันเกิดขึ้นมาแล้วมัน แล้วแล้วก็กวดกวดกวดเริ่มแปลนแล้ว ตอนนั้นมีแต่ป่า ฝนสิมาอีกแล้ว
ไปทางออกข้างหน้าบ้าน
ไปเบิ่งทางออกหน้าบ้าน นี่ ต้นนั่นนี่พี่น้องนี่ เกิดขึ้นหลาย ต้องซับออก ซับถิ่มไปเลย เกิดขึ้นมาแหละ มันเป็นหมากเลย ปีหน้าแห้งกะหลายกว่าเก่า ผู้ใดอยากกินเหมียง มักเดือบ่าวแพงหลายหลายพี่น้อง กินเหมียงตำเหมียง ตำเหมียงข่าได้เนาะ ตำเหมียงข่า หลายแต่แต่ ซุปก็มี ซุปสิบหวานนี่เนาะทำอักน้อยๆนะสิหวาน เบิ่งบ่าวแสง เดินบ้าน ซับออกไปเลย
ทางพี่ชาย
ฝั่งนี้บ่าวแพงเห็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือกระโบลาย ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันป่าหลาย บ้านบ่าวแพงป่าหลาย มันเกิดขึ้นมาหลายแท้ๆ
กวาดทางค่ะ
ปีกายนี่บ่าวแพงกระทางแล้วก็จูดพร้อมปีนี้ผัดแห้งกระหลายกว่าเก่า
ยังบ่ได้อยู่ครับ ลดลงไว้เดียว
หลายคักพี่น้อง
จับ เนี่ย
หลายแท้ๆพี่น้องเอ้ย ซับซับเลยเนาะบ่าวแพงเนี่ย ซับถิ่มไปเลย ปล่อยไว้นานบ่ได้
แข็งพี่น้องลำแข็งแข็ง อย่างนี้ ขามันใหญ่นี่ผ้าพันบาทหนึ่งบ่ขาดพี่น้องเลย ลำไม่แข็งไม่เหนียว หลายครับพี่น้อง เจอแต่กบยังบ่ใหญ่ซื่อ ได้แต่กบใหญ่
กบหน่อยมันเป็นหมากมันหมากมันหล่นครับ มันบ่ทันเป็นห แสงใส่ผ้าพันเลย พันจุดจุด
ข้าเพิ่นมากินข้าวหมดเลยพี่น้อง ท่านงัวไปโลดพี่น้องเอ้ยป้าพุ่มเบิด แม่บอกเขาเนี่ย
ท้องผ้าก็มืดครึ้มตลอดพี่น้อง
ขึ้นฮอดหักฮอด ขึ้นแบบท่านฮอด
หญ้าเล็บมืน เขาห้องหญ้าเล็บมืน เกิดขึ้นแล้วก็เป็นหมาก
หลายกว่าเก่าพี่น้องเลยแต่บ่ทางเต็มเดินแน่นอน
ขึ้นมาบ่ฮู้ว่า เกิดขึ้นมาหลายแท้ๆ
แล้วก็มาแต่ใจ
บ่าวแพงก็บ่ฮู้สาเหตุจักมาแต่ไส ปกติบ้านบ่าวแพงบ่ได้มีเด้พี่น้องเอ้ย หาก็มีหว่างสองปีนี่หลายขนาด บ่ฮู้ว่ามาแต่ไส ทำไปเรื่อยๆ หลายคักพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเบิด
ใช้เวลาเท่าใดพี่น้องเอ้ย ค้างหยาแล้ว
โอ้เนาะ หลายไปเรื่อยๆ ฝั่งนั้นบ่แพงกะเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ววานนี้ เอาพี่น้องเวลาก็สมมาพาควรเด้อ บ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อทุกคน มาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง